ปิดตำนานพิธีกรดังธรรมรัตน์นาคสุริยะติดโควิด สิบเก้า เชื้อลงปอดเสียชีวิต เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ เมอติรัตน์นาคสุริยะลูกชายของธรรมรัตน์นาคสุริยะ ได้เปิดเผยกับมติชนว่าบิดาได้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า มีอาการติดเชื้อลงปอดเมื่อเวลา สี่นาฬิกานาที ของวันนี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ โดยจะเคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศลและฌาปนกิจที่วัดภาณุรังสี บางพลัด จังหวัดกรุงเทพมหานครต่อไป เมย์ยังได้เปิดเผยว่านายธรรมรัตน์ติดโควิดจากผู้ดูแลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมามีอาการอาเจียน และได้เข้ารักษาในโรงพยาบาลอาการทรงจนกระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยในโลกออนไลน์ เฟซบุ๊ก ของวีรภาพเทพไพศาลได้แจ้งข่าวเศร้านี้โดยมีผู้เข้าไปแสดงความเสียใจจำนวนมาก ทั้งนี้ธรรมรัตน์นาคสุริยะเป็นนักร้องพิธีกรรายการนักแสดงนักพากย์ในรายการนาทีทองและประตูดวง รายการที่มีผู้ชมสูงสุดทางช่องเจ็ดมีผลงานพากย์หนังสุดบิ๊กซีนีมา ซึ่งทำให้เขาได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำและมีผลงานการแสดงเรื่องสุริโยไทยก่อนลาออกไปทำงานการเมือง ลงสมัครเป็นสกเขตลาดพร้าวสองสมัยก่อนลงสมัครสมาชิกวุฒิสภาแต่ไม่ได้รับเลือกสิริอายุ แปดสิบแปด ปี